AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับช่อง ดี้แฟมิลี่นะคะ
AUDI FAMILY
วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้าเซเว่นนะคะ วันนี้คุณแม่คิดอะไรออกแล้วว่าจะให้ออดี้กับพี่ออโต้ทำอะไร แม่จะให้เป่ายิงฉุบกัน ใครชนะได้ไอติมที่แพงที่สุดในเซเว่น ถ้าใครแพ้ได้ถูกที่สุดนะคะ เป่ายิงฉุบกันก่อนดีกว่าหน้าเซเว่นอ่ะพี่โต้ขยับเข้ามาหน่อยหนึ่งสองสามยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบพี่โตได้แพงที่สุดนะ ไม่เป็นไรนะคะออดี้ไป ตอนนี้เราก็เข้ามาในเซเว่นแล้วนะคะ แพงสุดคืออะไรอ่ะ
แพงสุดยังไม่รู้เลย
แพงสุดนี่นะแปดเก้าปะนับปะเนี่ยที่เป็นอย่างนี้เลยอ่ะ นับไหม
เรานับเป็นแท่งดีกว่า นี่อันนี้อันนี้แพงสุด
มีอะไรแพง ว้าว
ถ้าเป็นแท่งอ่ะ
แพงอู้ไอติมไอติมเซเว่นนี้คือเยอะมากเลยนะคะสองตู้เลยนะคะออดี้น่าจะต้องได้ผีเสื้อนะทุกคน เสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าคุณคือผู้
แพ้
แพ้นะคะ เอ้ยออดี้แบบนี้ไม่ได้ค่ะ อ่ะเลือกค่ะออดี้เลือกที่สูงที่สุดค่ะ ก็คือสิบบาทนะคะพี่โตแพงที่สุดเลยค่ะออดี้เลือกสิลูก วันนี้ไม่ใช่วันของเราวันหน้าเป็นวันของเราก็ได้ค่ะ
พี่เอาอันนี้ได้ไหม
ไหน เท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหร้อย
ร้อยยี่ห้าได้ค่ะ จัดไปค่ะร้อยยี่ห้าแม่แหม่มพูดแล้วว่าแพงที่สุดก็คือแพงที่สุดนะคะร้อยยี่สิบห้านะคะพี่โตส่วนเอาไปเอาที่ก็ต้องเลือกอันที่ถูกที่สุดนะคะ ก็ต้องเป็นผีเสื้อน้อยนะคะ ผีเสื้อก็คือมันมีถูกที่สุดก็คือเป็นผีเสื้อกับหมีแพนด้านะคะออดี้จะเอาอะไรเอ่ย
แต่มันมีอันนี้ด้วยนะสิบบาท
ไหนมีอะไร
มิลกี้กับออกโตปุส
ออดี้แล้วก็มีอันนี้ด้วยสิบบาท
มิลกี้
ไม่ได้อันนี้
สิบห้าบาทเอง
ไม่ได้ค่ะ อันนี้มัน
อันนี้มันยังถูกไม่ซื้อ
ใช่มันยังถูกไม่สุดนะคะออดี้ต้องเอาที่ถูกที่สุดนะคะออดี้นั่นแหละค่ะ มันก็จะมีอันนี้นะออดี้มันก็จะมีอันเนี้ยสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ผีเสื้อ
อดีชอบวันนี้
ได้ค่ะ อันไหนเอ่ยมันคืออันไหนพี่โต้มันคืออันไหนคะน้องจะเอาอันเนี้ยค่ะ
ไหนอันนี้อ่ะ
ไอ้มิงกี้นะคะมีไหมคะมิงกี้
มิลกี้อ่ะ มิลกี้ไม่น่ามี
ออดี้เขาก็ยอมรับนะคะ
มีแต่ออกโตปุส
ออดี้เขาก็ยอมรับนะคะ ที่เขาจะเอาอันที่ถูกที่สุดนะคะก็โอเคไม่เป็นไร
มีแต่ออกโตปุส มีแต่ออกโตปุสนะ
ป่ะไหนดูสิน้องพี่ออโต้ดูให้น้องสิ ออดี้เศร้าไหมลูก เศร้าไหมคะ เศร้าไหม นี่อ่ะเออเอาเนี้ยแหละสิบบาทพี่โต้ได้แล้วแหละ ไปไปจ่ายตังค์กันเลย อันนั้นก็ยังแพงอยู่ค่ะ ออดี้ต้องเอาถูกที่สุดก็คืออันนั้นแล้วล่ะค่ะ ไป ไปเร็วๆไปจ่ายตังค์กัน อันนั้นคืออะไรคะ อ๋อ เอาช้อนไปด้วย นี่ทำไมเอาเอาช้อนไปสองอันน่ะ
เอาไปแบ่งแล้วดี
โอ้ยพี่โต้ใจหล่อมากเลยอ่ะ จะซื้อไอพี่โต้ได้ของแพงนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเขาอะจะเอาไปแบ่งน้องด้วย น้องดีใจไหมโอ้ยน้องกอดพี่ใหญ่เลย <laughs> แหม ป่าเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์พี่โต้เอาร้อยยี่สิบห้าบาทเลยนะ ส่วนน้องได้เท่าไหร่สิบบาทว้าย
ก็ตอนแรกพี่ออกค้อนไปแล้วไง
ออดี้เขาถามนะว่าพี่โตรู้ได้ไงว่าน้องจะออกกระดาษนะคะ มันเป็นเกมวัดดวงนะคะออดี้ คนที่แพ้ก็ต้องได้ไอติมที่ถูก เป็นไงคะ ไอติมสิบบาทอร่อยไหมคะ ออดี้อร่อยไหม อร่อยนะ พี่โตได้ร้อยยี่สิบห้านะ ออดี้ได้สิบบาทนะ อ้าว มันคือไอติมอะไรนะร้อยยี่สิบห้าบาทคิทแคทนะคะ ผู้ชนะ <laughs> อันนี้ผู้แพ้ ผู้แพ้มอง อันนี้ก็อร่อยเนาะสิบบาทเนาะใช่ไหม พี่โตโอ้โห พี่โตได้อันใหญ่เลยนะคะ อ้าว อย่าทำหกสิคะ พี่โตจะแบ่งน้องไหมอะ พี่โตแบ่งฮะ พี่โตไม่แบ่งน้องอะ น้องน้องเสียใจไหมอะ อ่ะน้องน้องแบบว่าพยายามที่จะแบ่งพี่นะคะ เพื่อให้พี่จะได้แบ่งนะคะ อ่า ยังไงเราก็เป็นพี่น้องกันเราก็ต้องแบ่งกันอยู่ดีใช่ไหมพี่ออโต้ใช่ไหม ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Audi Family หน่อยนะคะ บ๊ายบาย อืมหน้าผู้ชนะนะคะ ผู้ชนะ โอ้โห บ๊ายบายค่ะ